กินข้าวกันดีกว่าเนาะ
วันนี้จะไปกินไหนดีคะ
อยากกินอะไรคะ
วันนี้อยากกินชาบูอ่ะ
จัดไปบุฟเฟ่เนื้อวากิว
ป๊าป๊านี่ดีจังเลยตามใจหมามาด้วย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่นี่มันคืออะไรเนี่ยฮะ คืออะไรผ้าเช็ดหน้าของใครเนี่ยหวานแหววขนาดเนี้ยฮะ
เช็ดหน้าไง ของเกดเปล่าเกดลืมเปล่าอ๋อวันนั้นอ่ะเห็นอยู่ วันนั้นว่าจะเตือนนะ
แน่นะแน่นะของเกดอ่ะ
เกดอะไร เนี่ยเป็นห่วงมันอยู่วันนั้นน่ะว่ามันจะมีเดี๋ยวเลอะอะไรจะทำยังไงไหม
มัดผม มัดผมหน่อย
ทำยังไงได้ไหม
เอ๊ะว่าแต่นี่อะไรเนี่ยแล้วนี่อะไรของใคร
ของเธอไม่ใช่เหรอ
ของฉันได้ยังไงฉันไม่เคยใช้สีสเลนแป้นแบบนี้
ของลูกละมั้ง
ของแกเหรอไปเอามาจาก
เก็บโอ้สีสัวสีสัวหยิบโอ้วาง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 เก็บโอ้
ไหนอีก
เป็นสีสัวหยิบของลูกเขา
แล้วนี่อะไรอีก
หยิบของเขาขึ้นมาทำไมเนี่ยวางลง
ส้นสูงของใครล่ะ
เอ้าไม่ใช่ของเธอเหรอ
ไม่ใช่สูงปี๊ดขนาดนี้อย่าบอกนะว่าของลูกอีก
ของลูกนั่นแหละจะไปแสดงละครหรือเปล่า
ไหนดมกลิ่นที่ใช่ไหม
ใครจะไปดมบ้าเปล่าวาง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 โอ้
งั้นเดี๋ยว ลิปสติกนี่ใช่ไหม ขอเติมปากหน่อยนึงขอยืม
แดงอยู่แล้ว
อะไรเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะนางสาวชมพูนุช สรุปมันคืออะไร
ของลูกไง
ลูกชื่อชมพูนุชเหรอไหนบอกชื่อมาในลูกชื่ออะไรกันแน่
ชมพูนุชไม่ใช่เหรอ
น้องเกดชื่ออภินพิชาเดี๋ยวไปไหนต้องเลยไม่ต้องเลยนี่เลย
ประตูแล้ว
ไอ้เพื่อนรัก
ว่าไงเพื่อนกาย
ได้ข่าวว่านายเสน่ห์แรง
โอ้โหเพื่อนรักติดแสบเลยเฮ้ยปกติทั่วไปนะเพื่อน
ไหนลองไปจีบผู้หญิงคนนั้นให้ดูหน่อย
คนนั้นคนไหนอะ
คนนู่น
นู่นไหนอะมองไม่เห็นเลย
นู่น
นู่นไหนนี่ไม่มีนิ้วชี้เนี่ยคนที่ใส่เสื้อลายดอกอะนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่าเขามาเที่ยวแบบพักผ่อนสบาย
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดอยู่ที่ไหนนะ ตุ๊ดอยู่ที่ไหนนะ
ๆไหนตุ๊ดไหนตุ๊ด
ตุ๊ดนี่ไง
เราไม่ตุ๊ด
ถ้าไม่ตุ๊ดก็ไปจีบสิ
นายท้าเราแล้วนะ เดี๋ยวคอยดูเราจะปิดจ็อบให้นายดูเลย สวัสดีครับคุณผู้หญิง
นี่เพื่อนไอ้กายใช่ไหมไม่ต้องแจ้งมาทำเป็นจีบหรอกรู้หมดแล้ววันนี้เลยจะซ้อนแผนไอ้กายสักหน่อย
ปิดจ็อบแล้วเหรอทำไมเร็วจังขอดูหน้าหน่อย
ที่รักมานี่หน่อยเลยสิ
เฮ้ยนี่มันพี่สาวเรา
เฮ้ยพี่ทรงพี่สาวอะไรนี่แฟนเรา
เลิกได้ไหม
ไม่ได้ จะทำอะไร
เราไปกินข้าวกันเถอะ
ค่ะที่รักไป เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงที่รักแป๊บนึงนะจะจับอะไรเราเฮ้ยจะจับอะไรเราเฮ้ยที่รักที่รักช่วยเราหน่อยสิ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมชอบประวัติการทำงานคุณมากเลยนะครับเนี่ยผมว่าคุณน่าจะได้ใกล้เริ่มงานกับบริษัทเราแล้ว
ขอบคุณครับพี่
เหลืออีกคำถามเดียวครับช่วงนี้เรามีกีฬาบริษัทคุณได้เล่นกีฬาอะไรบ้างไหม
ผมพอจะแต่เตะบอลบ้างกับเพื่อนๆแต่ไม่ได้เตะแบบเป็นนักกีฬาจริงจังนะพี่
ออกกำลังกายอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่
แต่ว่าดูบอลไหมติดตามบอลบ้างไหม
ทุกแมตช์ผมไม่เคยพลาด
ว่าแต่น้องเชียร์ทีมอะไรอ่ะ
ระดับผมแล้วเนี่ยโอ้โหดูพี่ดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคุณภาพขนาดแบบมือแชมป์หลายปีแล้วนะ ถ้วยพรีเมียร์ลีก13ถ้วยไม่เหมือนบางทีมเพิ่งได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกถ้วยแรกเนี่ยทำไมแบบโอ้โหแบบดีใจแทบจะหอดแหกกันทั้งหมู่บ้าน แล้วพี่จำได้ไหมแล้วมีคนอะไรลื่นอะไรนะจงนะเจออะไรเนี่ย
เจอหลาด
วื่นแชปเลยโอ้โหจากผมเป็นเป็ดทันทีเลยโอ้โห แล้วพี่จำได้ไหมว่าคนที่ถือถ้วยพรีเมียร์ลีกคนแรกอ่ะไม่ใช่เฮนเดอร์สันนะพี่
ไม่ใช่เหรอ
คนแรกที่ถือนี่คนนี้เลยไมเคิลโอเว่นไงตำนานลิเวอร์พูล
ที่ย้ายไปแมนยู
ใช่ อย่างนี้เลยชูอย่างนี้เลย แล้วสรุปพี่ชีทีมอะไรครับ
พี่อะนะพี่ก็
อุ้ย
โน่นโน่น
อุ้ย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
โอ้ยกองกลางระดับ world class โถ คนเรามันพลาดได้เรื่องธรรมดา
แล้วอะไรโอเว่นอะไรนะ
ถุยพี่เราไม่คุยถึงตำนานสโต๊กเราไม่คุยกัน
น้องน้องน้องช่วยเก็บปากกาตรงนั้นให้พี่หน่อยเดี๋ยว
ไงพี่มาไม่เห็นเลย
เฮ้ย เข้าแล้วลูกเด็กผีเกลียดมานาน
ถีบจริงด้วย
เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย